ในค่ำคืนอันเหน็บหนาว ฟรานเชสโกคุณปู่วัย 73 ปี หยิบอาวุธของตัวเองที่เปื้อนฝุ่นมาหลายปี ไปเคาะประตูบ้านของเพื่อนบ้านหลายคน แล้วก็โจมตีพวกเขาโดยไม่เอ่ยอะไรเลย ตำรวจที่มาถึงก็ปิดล้อมอาคารทันที แต่ฟรานเชสโกยังพยายามขัดขืน สุดท้ายก็ถูกตำรวจจู่โจมตรงระเบียงทางเดิน ทำไมคุณปู่ฟรานเชสโกถึงใช้วิธีการที่รุนแรงทำร้ายเพื่อนบ้านที่อยู่ร่วมกันมาหลายปี พวกเขามีความแค้นอะไรกัน สวัสดีครับทุกคนที่นี่คือสำนักสืบลับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงคดีของคุณปู่วัย 70 ชาวแคนาดา ที่ทำร้ายกรรมการอพาร์ตเมนต์กลางดึก ตอนหัวค่ำของวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม ปี 2022 เกิดเหตุฉุกเฉินในรัฐโตรอนโตจนสร้างความตื่นตะลึงไปทั่วแคนาดา เกิดคดีร้ายแรงขึ้นในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งของเมืองวอนที่อยู่ทางตอนเหนือ คนร้ายทำร้ายคน 5 คนจนถึงแก่ชีวิต ภายในเวลาไม่กี่นาที และมีผู้บาดเจ็บสาหัส 1 คน ตำรวจที่รุดมาถึงก็รีบปิดล้อมอาคาร คนร้ายยังพยายามต่อสู้ สุดท้ายก็ถูกตำรวจจู่โจมตรงระเบียงทางเดิน ในค่ำคืนอันเหน็บหนาว ชาวบ้านถูกอพยพอย่างเร่งด่วนมาอยู่บนถนน ทุกคนมีสีหน้าหวาดกลัวและวิตกกังวล พวกเขาบอกว่านอกจากเสียงดังลั่นไม่กี่ครั้งแล้ว ก็ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะหรือต่อสู้ใดๆเลย คนร้ายก่อเหตุอย่างต่อเนื่องตามชั้นต่างๆ โดยไปเคาะประตูห้องของอีกฝ่าย แล้วก็โจมตีทันทีโดยไม่พูดอะไร หากห้องไหนมีสมาชิกคนอื่นอยู่ด้วย แล้วพยายามเข้ามาขัดขวาง เขาก็จะลงมือโดยไม่ปราณี คนร้ายชื่อฟรานเชสโก เป็นชายชราผมบางวัย 73 ปี ส่วนผู้เคราะห์ร้าย 5 คนนั้น คนที่อายุน้อยที่สุดอายุ 57 ปี คนที่อายุมากที่สุดอายุ 79 ปี และมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ทำไมเขาถึงใช้วิธีการที่รุนแรงทำร้ายเพื่อนบ้านที่อยู่ร่วมกันมาหลายปี พวกเขามีความบาดหมางอะไรกัน หลังจากเกิดเหตุ ผู้คนไปดู account Facebook ของคุณปู่คนนี้พบว่าเขาเคยโพสต์คลิป 2 คลิปต่อกัน ประณามการกระทำที่ไม่ยุติธรรมของกรรมการอาคารแห่งนี้ ที่บีบให้เขาขายอพาร์ตเมนต์ ซึ่งเขาเก็บเงินซื้อมาอย่างยากลำบาก พยายามไล่เขาออกไปท่ามกลางอากาศหนาว แล้วยังแอบวางยาในอากาศที่เขาหายใจ จนทำให้เขาเป็นทุกข์กับโรคปอดเรื้อรังมาตลอด 7-8 ปี ตอนท้ายคลิปเขาบอกว่าผมแค่อยากใช้ชีวิตสุขสบายในบ้านของตัวเอง แต่พวกคุณกลับทำร้ายผมอย่างช้าๆ เพราะเห็นแก่เงินทองและผลประโยชน์ ตอนที่ทำคลิปนี้ account ของคุณปู่โดนระงับไปแล้ว อารมณ์ของเขาในตอนนั้นสุดขีดมาก แต่เนื้อหาในคลิปกลับฟังดูสับสน อะไรคือการวางยาในอากาศ แล้วยังเป็นพิษเรื้อรังด้วย ถ้าอยู่ในระบบฟอกอากาศส่วนกลางของอาคาร แล้วอีกหลายสิบครัวเรือนล่ะ ทำไมถึงเป็นพิษกับเขาแค่คนเดียว ทุกคนเดาว่าเขามีปัญหาทางจิตหรือเปล่า หรืออาจจะมีอาการหลงผิดว่ามีคนปองร้าย จนก้าวเดินไปสู่ทางตัน จากโพสต์ใน Facebook ของเขาจะเห็นว่าเขามักจะโพสต์ด่าทุกวัน นอกจากด่ากรรมการอพาร์ตเมนต์แล้ว ยังด่าทนาย ด่าศาล ด่าพรรคการเมือง ด่านายกรัฐมนตรี หรือบ่นแม้กระทั่งสภาพอากาศ สภาวะจิตใจของเขาดูผิดปกติมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่หากอดทนไล่ดู Facebook ของเขาย้อนไปอีกหลายร้อยหน้าก็จะพบว่าเมื่อหลายปีก่อน เขาดูเป็นคนละคนกับในตอนนี้เลย เขาชอบทำอาหาร ชอบไวน์ คุยสนุกกับเพื่อนฝูง เวลาที่อารมณ์ดีก็จะร้องเพลงภาษาอิตาเลียน แล้วก็ตั้งเฟรมวาดรูป วาดภาพสาวนูดประดับบ้าน จินตนาการไม่ออกเลยว่าทำไมชายชราที่มีอารมณ์สุนทรีและมีความสุขกับการใช้ชีวิต จึงกลายเป็นคนร้ายที่เย็นชาเช่นนี้ได้ เราพกเอาความสงสัยนี้ พยายามหารายงานข่าวที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งโพสต์ใน Facebook ของเขา เพื่อเรียงร้อยเรื่องราวทั้งหมด เรื่องนี้คงต้องเริ่มเล่าตั้งแต่ก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เดิมทีฟรานเชสโกกับพี่น้องของเขาอพยพจากเกาะซิซิลีในอิตาลีที่มีแสงแดดเจิดจ้า มาอยู่ที่โตรอนโตของแคนาดาที่ปกคลุมด้วยหิมะ คนอิตาลีชอบอาศัยอยู่ร่วมกัน หลังจากทำงานเก็บเงินอยู่หลายปี พี่น้องกลุ่มนี้ก็ซื้อฟาร์มเล็กๆ แถบชานเมืองโตรอนโต จากนั้นก็รับพ่อแม่มาอยู่ด้วยกัน ทางครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ช่วงเวลานั้นน่าจะเป็นช่วงที่เขามีความสุขที่สุด มีพ่อแม่ มีพี่น้อง ได้แต่งงานกับแฟนสาวคนสวย ให้กำเนิดลูกสาว3คน เมื่อพี่น้องเริ่มมีครอบครัว ก็ทยอยย้ายออกไปจากฟาร์ม พ่อแม่ที่อายุมากก็จากโลกนี้ไป ในเวลาต่อมาภรรยาของฟรานเชสโกก็หย่ากับเขา แล้วพาลูกๆย้ายออกไป หลังจากเกิดคดีนี้ ลูกสาว3คนของเขาบอกกับสำนักข่าว Global News ว่า พ่อของพวกเธอชอบควบคุมคนอื่น เขาเคยใช้ความรุนแรงกับภรรยาและลูกสาว การจากไปของภรรยาและลูกสาว น่าจะทำให้ฟรานเชสโกโดดเดี่ยวมากขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น การดูแลทำความสะอาดบ้านก็กลายเป็นภาระ แต่เขาก็ยังไม่ถึงวัยที่จะเข้าไปอยู่บ้านพักคนชรา ชาวแคนาดาในช่วงวัยนี้ โดยทั่วไปจะหาซื้ออพาร์ตเมนต์เล็กๆอยู่ในเมือง จะได้ไม่ต้องยุ่งยากกับการทำความสะอาดบ้าน ด้วยเหตุนี้ในปี 2008 ฟรานเชสโกจึงขายฟาร์มทิ้ง แล้วย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ในเมืองวอน ฟรานเชสโกอาจจะคิดถึงชีวิตในบ้านหลังเก่า ถึงแม้จะย้ายมาอยู่ที่นี่ได้10 กว่าปีแล้ว บางครั้งเขาก็ยังโพสต์รูปเก่าๆ ของบ้านในฟาร์มลงบน Facebook แม้กระทั่งรายละเอียดของห้องบันไดเต็มไปด้วยความคิดถึงที่มีต่อช่วงเวลาอันงดงามในวันคืนเก่าๆ เราอดไม่ได้ที่จะคิดว่าเขาเป็นคน sensitive และชอบหวนนึกถึงวันเก่าๆ แต่การกระทำที่รุนแรงและเย็นชาของเขากลับขัดแย้งกับรายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้ ตอนแรกที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ เขายังรู้สึกพอใจมาก การเดินทางและการซื้อของก็สะดวกสบาย เพื่อนบ้านล้วนเป็นคนแก่วัยเกษียณที่อายุไล่เลี่ยกับเขาและเข้ากันได้ดี หลังจากคุ้นเคยกันมากขึ้น หลายครัวเรือนก็ร่วมกันจ้างบริษัททำความสะอาด มาทำความสะอาดบ้านตามกำหนดเวลา เขาไม่ต้องยุ่งยากเหมือนกับตอนที่อยู่ในฟาร์มแล้ว ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ชาวอิตาลีรักการกินดื่ม และเพลิดเพลินกับการใช้ชีวิต ตอนนี้เขาก็สมปรารถนาแล้ว ดังนั้นบางครั้งเขาก็โพสต์ภาพอาหารที่ทำเอง หรือภาพทิวทัศน์ตอนที่ไปเที่ยว ในระหว่างนี้ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งคือ เขาแอบไปถูกใจคุณยายเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ตามลำพัง เขามักจะชวนเธอมากินข้าวที่บ้าน แล้วยังตั้งใจทำทรงผมที่ช่างตัดผมแนะนำว่าทำแล้วจะดูอ่อนวัย เขายังถึงขั้นร้องเพลงมิวสิคัลของอิตาลีตรงระเบียงห้องเพื่อเรียกร้องความสนใจจากฝ่ายหญิง แต่น่าเสียดายที่คุณยายเพื่อนบ้านปฏิเสธเขา คุณปู่ก็หดหู่ไประยะหนึ่ง แต่เพียงไม่นานก็เบนความสนใจไปเริ่มวาดรูป ฝึกทักษะศิลปะของตัวเอง ครึ่งปีต่อมาเขาก็วาดภาพสีน้ำมันได้สำเร็จ และตัวเองรู้สึกพอใจมาก เป็นภาพหญิงสาวนอนอยู่บนพื้นหญ้า เมื่อมองภาพรวมแล้ว จากโพสต์เหล่านี้จะเห็นได้ว่าช่วง 8 ปีแรกที่ฟรานเชสโกอยู่ที่นี่ เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และดูมีความสุขมากกว่าช่วงหลายปีสุดท้ายที่เขาอยู่ในฟาร์มด้วย หากไม่เกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน เขาก็น่าจะใช้ชีวิตในวัยชราอย่างมีความสุขแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แต่ปัญหาต่างๆในชีวิตก็กลับซัดกระหน่ำเข้ามาเรื่อยๆ ในฤดูร้อนของปี 2017 คุณปู่เริ่มมีปัญหาสุขภาพ อาการหลักๆคือหายใจลำบากและวิงเวียนศีรษะ เขาไปพบแพทย์เฉพาะทางหลายคน ก็พบปัญหาเช่น มีจุดที่ปอดเพิ่มขึ้น และหลอดลมอักเสบเป็นต้น ส่วนอื่นยังปกติดี แพทย์แนะนำให้เขาเลิกบุหรี่ ออกกำลังกายให้เหมาะสม ระวังเรื่องการพักผ่อน แล้วก็ให้เขากลับบ้าน แต่ไม่ว่าเขาจะปรับการใช้ชีวิตยังไง ก็ยังไม่มีวี่แววว่าอาการจะดีขึ้น แถมยังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย ระหว่างนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งมาหาที่บ้านแล้วบอกว่าได้ยินเสียงรบกวนดังหึ่งๆอยู่ในบ้าน ที่จริงเสียงนี้ดูเหมือนจะมีมานานแล้ว เพียงแต่ฟรานเชสโกรู้สึกชินไปแล้ว ครั้งนี้พอมีคนพูดถึงขึ้นมา เขาก็เริ่มรู้สึกว่าเสียงรบกวนนี้น่ารำคาญ พอต้องอยู่ในห้องทุกวันเป็นเวลานาน ก็จะรู้สึกปวดหัว นอนไม่หลับ ขี้หลงขี้ลืม และเป็นโรคประสาทอ่อน เขาตามหาที่มาของเสียงนี้ พบว่าดังมาจากห้องจ่ายไฟชั้นล่างของอพาร์ตเมนต์ ดังนั้นคุณปู่จึงไปหากรรมการอพาร์ตเมนต์เพื่อขอเข้าไปดู เขาพบว่าด้านในเป็นอุปกรณ์รุ่นเก่าที่ทำให้เกิดเสียงรบกวน มีน้ำปริมาณมากนองบนพื้น และมีรอยน้ำซึมตามผนัง จนเกิดรอยด่างดำหลายจุด เมื่อก่อนฟรานเชสโกเคยได้รับใบประกอบวิชาชีพในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง และยังสอบผ่านการรับรองคุณสมบัติของผู้ตรวจรับบ้าน และทำงานด้านนี้อยู่หลายปี เขานำใบประกอบวิชาชีพของตัวเองออกมา มีตัวหนังสือระบุอย่างชัดเจน เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ได้พูดโกหก ฟรานเชสโกพบว่าห้องจ่ายไฟมีความชื้นสะสมมาเป็นเวลานาน จนทำให้เกิดเชื้อราสีดำภายในห้อง แล้วปัญหาเรื่องปอดของเขาก็มีสาเหตุมาจากเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงเสนอให้ปิดห้องจ่ายไฟทันที แล้วเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ หรือผนังที่ขึ้นรากำจัดเชื้อราและความชื้นให้หมด แต่ทั้งหมดนี้ต้องใช้เงินอย่างต่ำเป็นแสน ถึงจะสามารถจัดการได้อย่างหมดจด การค้นพบนี้เป็นชนวนสำคัญที่กระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมความรุนแรงในภายหลังของเขา หลังจากได้รับคำร้องของฟรานเชสโก ฝ่ายบริหารอพาร์ตเมนต์ก็ติดต่อบริษัทที่เชี่ยวชาญมาประเมิน พร้อมทั้งเรียกประชุมตัวแทนครัวเรือน เพื่อพิจารณา2เรื่องหลักคือ ต้องซ่อมแซมหรือไม่ ถ้าต้องซ่อมใครจะเป็นคนออกเงิน โดยทั่วไปเงินทุนในการซ่อมแซมจากปัญหาที่คล้ายคลึงกันนี้ จะมาจาก2แหล่งคือ เงินกองกลางของอาคาร หรือไม่ก็ทุกคนในอาคารเฉลี่ยกันอย่างเท่าเทียม แต่ไม่ว่าจะเป็นข้อไหน โดยทั่วไปก็ต้องบันทึกลงในเอกสารการบริหารอาคาร ซึ่งหากทำเช่นนั้น ก็จะก่อให้เกิดความลำบากต่อฝ่ายขาย ที่ต้องเป็นคนปิดการขาย และอาจมีผู้พักอาศัยอีกหลายคนที่คัดค้าน อีกทั้งตามกฎหมายของหน่วยงานดูแลคอนโดมิเนียมของรัฐออนแทรีโอ หากต้องใช้เงินจำนวนมาก โดยทั่วไปต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน ในการอภิปรายและลงคะแนนเสียง จึงถือว่ามีความชอบธรรม ดังนั้นด้วยปัจจัยต่างๆ ทางอาคารจึงลังเลที่จะดำเนินการเรื่องนี้ แล้วชายชราก็ต้องตกตะลึงกับผลสรุปสุดท้ายของคณะกรรมการ ที่บอกว่าห้องจ่ายไฟนี้ยังดีอยู่ จะซ่อมทำไม พวกเขาบอกว่าฝ่ายบริหารทรัพย์สินมาหาคนตรวจสอบแล้ว เสียงรบกวนและฝุ่นในบ้านคุณปู่อยู่ในเกณฑ์ปกติที่ยังรับได้ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์ น้ำที่ซึมอยู่บนพื้นและผนังของห้องจ่ายไฟ เกิดจากลมพายุในฤดูร้อน ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้ว ไม่มีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยและสุขภาพ ส่วนเชื้อราที่คุณปู่พูดถึง ก็เป็นเพราะเขาตาพร่ามัวจนมองพลาดเอง เมื่อเป็นเช่นนี้คุณปู่ก็เริ่มร้อนใจ ขอกลับไปดูในห้องจ่ายไฟอีกครั้ง แต่กลับพบว่ามีตัวล็อกขนาดใหญ่ล็อกอยู่ แล้วยังพ่นสีเป็นตัวอักษรว่า ระวังอันตรายจากไฟฟ้า คุณปู่ใจกล้ากลับไปหยิบคีมอันใหญ่ที่บ้านเพื่อมางัดตัวล็อกออก แล้วใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปภาพด้านในไว้เพื่อเก็บเป็นหลักฐาน แล้วโพสต์ลง Facebook ของตัวเองในวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2017 การกระทำนี้ทำให้เขาได้รับใบเรียกเก็บเงินจากฝ่ายดูแลทรัพย์สิน ให้เขาชดใช้ค่าตัวล็อก ฟรานเชสโกเริ่มดื้อดึง นอกจากจะไม่ชดใช้เงินแล้ว ยังมักจะไปโวยวายกับฝ่ายบริหารอพาร์ตเมนต์ด้วย โดยบอกว่าห้องจ่ายไฟยังคงทำลายสุขภาพของเขา จำเป็นต้องรีบแก้ไขปัญหานี้ ประเด็นนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สุดท้ายความขัดแย้งเล็กน้อยเหล่านี้ก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมของหลายชีวิต กรรมการหลายคนผลัดกันเกลี้ยกล่อมฟรานเชสโก มีบริษัทหลายแห่งมาตรวจสอบหลายครั้งแล้ว ก็ยังไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่คุณปู่กลับคิดว่าพวกเขาไม่ใส่ใจ เลยหาเหตุผลมายื้อเวลา เขาก็เลยพังประตูห้องจ่ายไฟอีกครั้ง แล้วยังแอบติดตั้งกล้องและเครื่องดักฟังไว้ในห้องประชุมของคณะกรรมการบริหารด้วย โดยหวังว่าจะสามารถบันทึกภาพและเสียงที่พวกเขาหารือกันว่าจะขัดขวางเขายังไง แต่เพียงไม่นานฝีมือการติดตั้งอุปกรณ์ของคุณปู่ก็ถูกจับได้ จากนั้นเขาก็ได้รับจดหมายเตือนจากฝ่ายบริหารว่า การติดตั้งกล้องส่วนตัวในพื้นที่ส่วนรวมเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ซึ่งรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น นอกจากคุณปู่จะไม่ยอมรามือ เขายังหนักข้อมากกว่าเดิม โดยสะกดรอยตามคณะกรรมการบางคน ทั้งตอนกลางวันและกลางคืน แม้แต่ตอนที่พวกเขารถติดอยู่ในลานจอดรถ คุณปู่ก็เข้าไปขวางเพื่อขอเจรจา ซึ่งวิธีการนี้ก็หนักข้อเกินไป กรรมการทุกคนล้วนเป็นผู้อาศัยในอาคาร โดยทั่วไปก็เป็นอาสาสมัครที่ไม่ได้รับเงินเดือน แบ่งเวลาว่างของตัวเองมาช่วยงานส่วนรวม หลายๆคนจึงร่วมกับบริษัทบริหารอพาร์ตเมนต์ยื่นฟ้องคุณปู่ ขอให้เขาหยุดการกระทำคุกคามเหล่านี้ แต่เนื่องจากกระบวนการทางศาลใช้เวลานาน เรื่องราวจึงยืดเยื้อไปถึง 2 ปี ในระหว่างนั้นคุณปู่ก็ยังคงไปวุ่นวายกับพวกเขาตลอด แล้วทุกครั้งที่คุยเสร็จ คุณปู่ก็จะโพสต์ถึงผลลัพธ์ลงในอินเทอร์เน็ต ข้อแรกเพื่อหาคนสนับสนุน ข้อ 2 ก็เพื่อเป็นการบันทึกไว้ด้วย ฟรานเชสโกอาจจะอยากให้ผู้อยู่อาศัยคนอื่นสนับสนุน เขาจึงชอบใช้ตัวอักษรแนวแฟนซีและอีโมจิที่ดูน่าสนใจมาตกแต่งบนภาพที่โพสต์ แต่รายละเอียดพวกนี้กลับไม่เกี่ยวข้องกับความโกรธที่เขาต้องการแสดงออกเลย แถมยังดูแปลกเสียด้วยซ้ำ บางคนอาจจะคิดว่าในเมื่ออยู่ที่นี่แล้วเป็นทุกข์ ทำไมถึงไม่ขายทิ้งแล้วย้ายออกไป อยู่ในที่ที่เงียบสงบล่ะ คุณปู่ก็เคยคิดแบบนี้เช่นกัน โดยเฉพาะในช่วงที่ราคาบ้านในโตรอนโตเพิ่มสูงขึ้น เป็นโอกาสดีที่จะขายอพาร์ตเมนต์ เขานัดตัวแทนอสังหาหลายคนมาดูบ้าน และเคยลองพยายามขายเองด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่ราบรื่น เสียงรบกวนจากห้องจ่ายไฟถึงแม้จะไม่ดังมาก แต่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูห้อง อย่างน้อยก็ต้องได้ยินและรู้สึกได้ คนซื้อจึงมักล่าถอยออกไป หรือไม่ก็อ้างเหตุผลนี้เพื่อกดราคาอย่างเต็มที่ เรื่องนี้ย้ำเตือนให้เราเข้าใจได้ว่า คุณปู่คงจะกลัวการจัดการของคณะกรรมการอพาร์ตเมนต์แล้ว จึงตัดสินใจว่าถ้าย้ายออกจะต้องย้ายไปอยู่บ้านเดี่ยวที่สุขสงบ แต่การย้ายจากอพาร์ตเมนต์ไปเป็นบ้านเดี่ยวก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ขึ้นอยู่กับความสามารถในการกู้เงินของผู้สมัครด้วย ราคาอสังหาของเมืองวอนในขณะนั้น หากขายอพาร์ตเมนต์ได้ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะนำเงินก้อนนั้นไปจ่ายเงินดาวน์สำหรับบ้านเดี่ยว แต่หากต้องการกู้ยืมเงินส่วนที่เหลือ แน่นอนว่าธนาคารก็ต้องดูความสามารถในการชำระหนี้ของผู้กู้ โดยทั่วไปวงเงินกู้สูงสุดจะได้ไม่เกิน 5-6 เท่าของรายได้ต่อปีของผู้กู้ ถ้าอยากกู้เงิน 7-8 แสนเพื่อซื้อบ้านเดี่ยว คุณปู่จะต้องมีรายได้ต่อปีถึง 120,000 ถึง 130,000 แต่ด้วยสุขภาพของคุณปู่รวมทั้งสภาวะจิตใจและคลิปต่างๆที่โพสต์ใน Facebook ดูท่าแล้วทางธนาคารก็คงไม่อนุมัติให้ เหตุผลต่างๆทำให้ฟรานเชสโกหงุดหงิดยิ่งขึ้น และโยนความผิดทุกอย่างไปที่กรรมการอพาร์ตเมนต์ การกระทำของเขาจึงหนักข้อขึ้น แล้วในตอนนั้นก็มีหมายศาลส่งมา ในที่สุดคดีการคุกคามของเขาก็เปิดการพิจารณาคดีแล้ว คุณปู่แพ้คดีต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนความเสียหายทางจิตใจให้กรรมการ 3 คน ทั้งหมด 20,000 เหรียญ หรือประมาณ 511,000 บาท รวมทั้งค่าธรรมเนียมศาล 3,000 เหรียญ หรือประมาณ 76,680 บาท แน่นอนว่าคุณปู่ย่อมโกรธมากกับคำตัดสินนี้ เขาจึงฟ้องกลับอีกฝ่าย ครั้งนี้เป็นการฟ้องกรรมการ 6 คน และบริษัทจัดการทรัพย์สิน โดยอ้างว่าเสียงรบกวนของห้องจ่ายไฟ การสั่นสะเทือนของอุปกรณ์ เชื้อราบนผนัง และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ส่งผลเสียอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพของเขา ขอเรียกค่าเสียหาย 8.1 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 207 ล้านบาท แล้วคดีนี้ก็ยืดเยื้อไปอีก ประกอบกับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาด การฟ้องร้องครั้งนี้จึงยืดเยื้อต่อไป ภายใต้แรงกดดันอันไม่มีที่สิ้นสุด สุขภาพร่างกายและจิตใจของฟรานเชสโกก็แย่ลงเรื่อยๆ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 เขาโพสต์ภาพที่อาเจียนเป็นโลหิต และต้องเปิดหน้าต่างในฤดูหนาว ไม่เช่นนั้นจะหายใจไม่ออก และยังมีภาพใบรับรองแพทย์ ซึ่งไม่ได้ระบุถึงเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคปอด แต่สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือปัญหาเรื่องปอดของเขาเกี่ยวข้องกับคุณภาพอากาศ แพทย์แนะนำให้เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หายใจได้สะดวก บางครั้งเขาก็ยังโพสต์ภาพอาหารที่ทำเอง แต่ดูจากหน้าตาแล้วก็ดูเป็นของจืดชืดไม่น่ากิน จากคำบอกเล่าของเขาช่วงหลายปีที่ผ่านมาเงินของเขาหมดไปกับค่าจ้างทนาย แล้วในคลิปหนึ่งเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2021 เขาก็เริ่มมีอาการทางจิตอย่างเห็นได้ชัด เขาถือโทรศัพท์ไว้เหนือศีรษะ แล้วหมุนไปหมุนมาอยู่ภายในห้อง สายตาดูเลื่อนลอยและคลุ้มคลั่ง พูดซ้ำๆว่าตัวเองไม่เคยคิดจะทำร้ายใคร แค่อยากมีชีวิตที่ดี แต่ตอนนี้สัตว์ยังมีศักดิ์ศรีมากกว่าเขาเลย แล้วเขาก็ดูคลุ้มคลั่งขึ้นเรื่อยๆ ความจริงแล้วฝ่ายบริหารทรัพย์สินเคยพยายามไกล่เกลี่ยหลายครั้งแล้ว พวกเขากันเงิน 15,000 เหรียญหรือประมาณ 383,000 บาท จากงบประมาณการซ่อมแซมห้อง โดยเปลี่ยนวัสดุกันเสียงในห้องจ่ายไฟ เพื่อแก้ปัญหาเสียงรบกวนของชายชรา ในขณะที่เครื่องตรวจจับเสียงตรวจไม่พบเสียงรบกวนใดๆแล้ว แต่ชายชราก็บอกว่าเขายังคงได้ยินเสียงรบกวนจากคลื่นไฟฟ้า ฝ่ายบริหารทรัพย์สินจึงติดต่อโรงพยาบาลชุมชน ให้คุณปู่ไปตรวจอาการกับจิตแพทย์ อีกทั้งยังมีนักสังคมสงเคราะห์มาช่วยเหลือถึงบ้านอีกหลายครั้ง แต่ก็แทบจะไม่มีอะไรดีขึ้น เรื่องราวแย่ลงเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงปลายปี มีคนพบว่านอกจากคุณปู่จะคุกคามฝ่ายบริหารทรัพย์สินและกรรมการแล้ว เขายังพุ่งเป้าไปที่ผู้พักอาศัยคนอื่นด้วย เขามักจะไปเฝ้าอยู่ชั้นล่างของอาคาร เพื่อดูว่ามีใครจะขายห้องหรือเปล่า เมื่อมีคนซื้อจะมาดูห้อง เขาก็จะบ่นว่าห้องมีปัญหาเยอะมาก อยู่ไปนานๆ แล้วจะส่งผลเสียต่อร่างกาย การจัดการก็ไม่ดี ไม่เคยมีการซ่อมบำรุงอะไรเลย คุณปู่อาจจะคิดว่าในเมื่อแก้ปัญหาไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็อย่าคิดว่าจะขายห้องได้ ผลปรากฏว่าในไตรมาสแรกของปี 2022 อาคารหลังนี้ก็ขายห้องไม่ได้เลย ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้พักอาศัยเริ่มร้องเรียนกับฝ่ายบริหารทรัพย์สิน เรียกร้องให้รีบยุติพฤติกรรมคุกคามของชายชราผู้นี้ให้เร็วที่สุด ในเดือนมิถุนายนปี 2022 กรรมการอพาร์ตเมนต์ปรึกษากับทนายและออกจดหมายเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ให้เขาลบโพสต์และคลิปที่ส่งผลเสียต่ออาคารภายในเวลา 48 ชั่วโมง และห้ามใช้วิธีการใดๆก็ตามในการติดต่อกับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายบ้าน ผลก็คือคุณปู่มองคำเตือนนี้เป็นเพียงอากาศ เขายังคงเข้าไปยับยั้งผู้ซื้อ สุดท้ายเขาจึงได้รับโทษที่รุนแรงที่สุด กรรมการให้ผู้พักอาศัยลงคะแนนเสียงเพื่อขอดำเนินการขับไล่คุณปู่ออกไป ซึ่งเสียงข้างมากก็เห็นด้วย ผลลัพธ์นี้ทำให้คุณปู่ตะลึงงัน นี่คือบ้านในชีวิตบั้นปลายของฉัน พวกแกมีสิทธิ์อะไรมาขับไล่ฉัน แต่กรรมการก็ไม่ผ่อนปรน การกระทำของคุณส่งผลเสียต่อผู้พักอาศัยคนอื่น พวกเราต้องรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม คุณต้องย้ายออกไปภายใน 30 วัน แล้วจะมีคนกลางช่วยขายบ้านให้คุณอีกที แน่นอนว่าคุณปู่ย่อมไม่ยอม ท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ คุณจะให้ผมไปอยู่ที่ไหน แล้วยังให้เวลาแค่ 30 วัน กรรมการจึงฟ้องร้องเขาอีกครั้ง และขอให้มีการควบคุมตัว ศาลกำหนดวันพิจารณาคดีเป็นวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคม โดยจะตัดสินว่าคุณปู่จะถูกควบคุมตัวหรือไม่ แต่แล้วในคืนก่อนการพิจารณาคดี เขาก็หยิบอาวุธที่เก็บอยู่ในบ้านมาหลายปี หลังจากอัปโหลดคลิปสุดท้ายแล้ว เขาก็ถืออาวุธเดินออกจากบ้าน และเริ่มต้นการทำร้ายอันโหดเหี้ยม ในบรรดาเหยื่อ 5 คน มี 3 คนที่เป็นกรรมการอพาร์ตเมนต์ ส่วนคนที่เหลือก็เป็นคนในครอบครัว หรือไม่ก็เพื่อนของพวกเขา 3 ครอบครัวต้องแตกแยกภายในชั่วข้ามคืน คงไม่มีใครมาหยิบของขวัญบนต้นคริสต์มาสอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมสำนักสืบลับ เรื่องราวในวันนี้อาจจะทำให้รู้สึกหดหู่ แต่เราก็อยากอวยพรให้ทุกคนโชคดีนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป